ก็
เขาต้องการอะไร
เขาประกาศในพื้นที่เขาเลยในโซเชียลก็บอกเลยว่าปราสาทตาเมือนธมของเขา
คือจะเอา
โอ
ใช่
้
แล้วก็ไม่ใช่แค่ปราสาทนี้คือหลายปราสาทเลยที่อยู่ในเขตของ
ค่ะ
ครับ แนวชายแดน
ตาเมือนใช่
อืมอืม
และนี่คืออีกหนึ่งปราสาทนะครับที่คุณวาสนานานุ่วมได้พูดถึงนั่นก็คือปราสาทโดนตวลปราสาทโดนตวลตั้งอยู่ที่บ้านภูมิสลอนนะครับตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษห่างจากหมู่บ้าน8กิโลเมตรและก็ห่างจากตัวเมืองกันทรลักษ์38กิโลเมตรมีทหารเฝ้าอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเราไม่เฝ้าก็จะมีทหารประเทศเพื่อนบ้านขึ้นมาเฝ้าแทนนะครับดังนั้นเราจึงต้องเฝ้าตลอดเวลาปราสาทแห่งนี้ก็อยู่แนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็เป็นอีกหนึ่งปราสาทที่เขมรเขาพูดไว้ในโซเชียลมีเดียของเขาว่าเขาจะเอาต่อจากปราสาทตาเมือนธมทหารไทยและเราคนไทยทุกคนไม่ยอมอย่างแน่นอนนะครับผมก็จะพาไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะครับมาดูคอมเมนต์แรกนะครับคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่ารอบนี้มันจะเอาทางขึ้นป่ะคอมเมนต์ตอบกลับเม้นเมื่อสักครู่ก็บอกว่าน่าจะใช่และอีกหนึ่งตอบกลับนะครับก็บอกว่าใช่ค่ะจะเอาทางขึ้นฝั่งไทยค่ะอีกหนึ่งคอมเมนต์ตอบกลับเขาก็บอกว่ามันพยายามจะเอาทางขึ้นฝั่งไทยไปเป็นของมันให้ได้มาดูคอมเมนต์กันต่อเลยนะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าขนาดมีกองกำลังทหารรักษาการอยู่แท้ๆมันยังกล้าบอกเป็นของมันทำไมไทยไม่เปิดเกมรุกก่อนบ้างถ้าเราเปิดก่อนเราก็จะเสียเปรียบอีกนะครับเพราะว่ามันจะว่าเรารังแกมันอีกนี่ขนาดเมื่อวานมันเปิดเราก่อนนะครับมันยังบอกว่าเราเปิดมันก่อนโยนความผิดมาให้ไทยซะงั้นนะครับ
แล้วพออย่างนี้พอประชุมคุณภูมิธรรมบอกอย่างนี้ปุ๊บสถานการณ์ณตอนนี้ถอยไหม
ไม่ถอย คือแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าหนึ่งปราสาทตาเมือนธมเนี่ยฐานไทยก็ยังดูอยู่เหมือนเดิมแต่ทหารเขมรเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
ขึ้นมาเที่ยวบ่อยเกินกว่าเมื่อก่อน
คำว่าเที่ยวนี่คืออะไรฮะ
คือก็มาเดินมาท่องเที่ยวเอาประชาชนมาเอาเด็กมาแล้วก็มีมาทำพิธีใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าฝั่งไทยมีทำพิธีตอนที่ผ่านมาก็มีมาทำพิธีใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงอื่นเนี่ยต้องบอกว่ามีปัญหาเพราะว่าในตลอดแนวเนี่ยที่มีการตกลงกันว่าให้ถอยและให้
ครับ
ค่ะ
ผบ.หน่วยในพื้นที่ไปคุยกันปรากฏว่า
ครับ
เขมรเนี่ยก็เหมือนมีทีท่าว่าจะไม่ถอยคือถ้าเขมรไม่ถอยเราก็ถอยไม่ได้เพราะถ้าเราถอยฝ่ายเดียวเขมรเข้ามายึด
อืม
โดนตีกิน
ก็ไม่ได้แล้วให้เราให้ยึด MOU 43 คือ MOU 43 เนี่ยต้องบอกนะว่า เราตั้งแต่เรามีมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2543 เนี่ยเราประท้วงเขมรไปเป็นร้อยร้อยครั้งอ่ะคือที่เขาทำผิดข้อตกลงคือ
ครับ
MOU 43 เนี่ยตกลงกันว่าในพื้นที่ที่ยังไม่สามารถปักปันได้ที่อ้างสิทธิทับซ้อนเนี่ยให้คงทุกอย่างเหมือนเดิมก็คือห้ามไปทำอะไรให้มีการเปลี่ยนแปลงห้ามไปสร้างถนนห้ามไปขุด
อารมณ์ no man's land
ใช่
ถอยไปอย่ามายุ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็คือห้ามเข้าไปสร้างหมู่บ้านหรือว่าเอาคนเข้าไปหรือเข้าไปแบบขุดถนนขุดบ่อน้ำหรือทำอะไรไม่ได้เลยแต่ที่ผ่านมาฝั่งเขมรทำทุกอย่าง สร้างถนนเอาชาวบ้านเข้ามาแล้วทหารไทยก็ได้แค่ประท้วงก็ประท้วงเหมือนเก็บยอดอะเป็นร้อยครั้งอะแต่ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ทหารเขมรก็ทำจนสำเร็จสร้างตรงนั้นก็สร้างเสร็จไปหมด
ครับ นะ
เนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้
และอารมณ์อะอารมณ์ทหารเพราะว่าก่อนหน้านี้มันถึงขั้นว่าเอ้ยไปแบบ
มีผลักอกกัน
อืม
มีด่ากันเป็นภาษาไทย
เออเหมือนกับ
ใช่
ภาษาเขมรอะไรเนี่ย
เหมือนจะเผชิญหน้ากันเลยซะด้วยซ้ำ
อ๋อ
ใช่ก็นี่ไงแต่ว่าฐานไทยก็ถูกได้รับคำสั่งว่าต้องอดทนอดทนแบบคือมากกว่าเดิมเป็น10
อืม ค่ะ
เท่าเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขายั่วยุ
แล้วตอนนี้เขายังยั่วยุอยู่ไหม
แล้วตอน ใช่ยังเหมือนเดิมยัง
เหมือนเดิมเป๊ะเลย
โอ
ยั่วยุ
้
แล้วตอนนี้ยิ่งหนักก็คือว่าในโซเชียลมีเดียเขาอ่ะก็คือหนักเลยโอ้โหตอนนี้
เหมือนเขาปล่อยข่าวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ใช่ก็คือแบบมาพอมาเที่ยวก็ถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ไปลงเสียงคือเพราะว่าข้อตกลงของไทยกับเขมรก็คือห้ามมาไลฟ์สดแล้วก็พูดประวัติศาสตร์แล้วนี่ของฉันนี่ของฉันอะไรคือทั้งสองฝั่งนะแล้วก็ห้ามถ่ายเข้าไปในเขตเขมรคือเขมรเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างส่วนเราเนี่ยเรายึดอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีข้อตกลงนี้แล้วที่ผ่านมาไอ้วันที่ผลักอกกันน่ะก็มีปัญหาเรื่องนี้แหละว่าถ่ายได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายได้ถ่ายไม่ได้ก็มีปัญหากัน
อ่า อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้พี่ว่าที่มันน่าห่วงนะมันไม่ใช่ปราสาทตาเมือนธมโอเคตาเมือนธมเนี่ยก็เป็นห่วงแต่ตอนนี้กระเถิบมาตรงเขาพระวิหารแต่ว่าลงมาผามออีแดงแล้วก็จะมาตรงปราสาทโดนตรวน
ค่ะ
ครับ
ปราสาทโดนตรวนเนี่ยจำได้ไหมตอนนั้นที่มีภาพทหารเขมรมาตัดลวดหนามอ่ะ
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
ช่วงร้อนๆเลยตอนนั้น
เขาเอากำลังเข้ามาเยอะมากแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนเนินซึ่งคือฝั่งเราก็เป็นมีเนินอยู่แต่ว่าเขาก็เป็นเนินสูงคมเหมือนกันซึ่งกำลังเยอะแล้วมีความเคลื่อนไหวทางทหารซึ่งตอนนี้มีการระมัดระวังคือตรงโดนตรวนเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยได้สนใจมันก็เป็นปราสาทอีกปราสาทหนึ่งเหมือน
อืมอืม
ค่ะ
กัน
ครับ
เนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าทหารเขมรเนี่ยเล็งอยู่เลยตอนนี้
อืม
อืม
ทหารไทยก็เอากำลังขึ้นไปอัดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณภูมิธรรมสั่งว่าให้เจรจากันเพื่อถอนกำลังออกจากกันเนี่ยคือมันยังทำไม่ได้ณสถานการณ์เวลานี้แต่ว่าในพื้นที่เขาก็พยายามที่จะคุยนะก็คือพี่ว่าเดี๋ยวเขาอาจจะมีบางจุดที่อาจจะยอมถอยกันเพื่อให้บรรยากาศมันดีขึ้นแต่ตรงอื่นเนี่ยยัง
อืม ครับ อืม
อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
อื
อืมอืม
พี่ว่า
ม
คือสถานการณ์ยังตึงเครียดอยู่
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะตอนนี้มันมีสาเหตุเขามีส่งสัญญาณอะไรไหมว่าเขาอยากได้อะไรหรือเขาจะทำอะไร
ก็เขาประกาศในพื้นที่เขาเลยในโซเชียลก็บอกเลยว่าปราสาทตาเมือนธมของเขา
เขาต้องการอะไร คือจะเอา
โอ
ใช่
้
แล้วก็ไม่ใช่แค่ปราสาทนี้คือหลายปราสาทเลยที่อยู่
อืม
ค่ะ
ในเขตของ
ครับ แนวชายแดน
ตาเมือนใช่
อืมอืม
อืมอืม
เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นแล้วอย่างหนึ่งคือตอนนี้เขาก็มองว่าเฮ้ยในยุคคุณทักษิณในยุครัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยความสัมพันธ์ดีมันก็น่าจะคุยกันได้
นั่นน่ะสิมันน่าจะพอเจรจา
อืม
ใช่ก็มีคนคิดแบบนี้
กับเขาได้ไหมคะ
นายกก็ไปเยือนแล้วด้วย
โอ
ใช่
้
เออ
แต่เขมรเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้เขาไม่ยอมใครเรื่องดินแดนเรื่องอะไรแบบนี้
อืม อื
อืม
ม
ด้วยแล้วเขาต้องการสร้าง unity ในประเทศเขาด้วยว่าเฮ้ยเขาต้องการสร้างคะแนนเสียงในเรื่องของการชาตินิยมแล้วก็เรื่องดินแดนด้วย
อืม อืมอืม อืม
แล้วพี่อย่างหนึ่งพี่มองนะว่า ตอนแรกพี่ก็คิดผิดพี่คิดว่าเฮ้ย ฮุนมาเน็ตน่ะขึ้นมาเป็น นายกแล้วสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าเอ้ยเขาก็จบอเมริกาจบเวสต์พอยต์แล้วก็ดูเป็นคนรุ่นใหม่
อืม อ่า
แต่ปรากฏว่าเรื่องของชาตินิยมเรื่องของอะไรเงี้ยค่อนข้างแรงเหมือนพ่อ
อืม
แล้วที่สำคัญคืออะไรป่ะตอนที่เรารบกับเขาตอนเขาพระวิหารปี 54อ่ะอันนี้เป็นรายงานข่าวว่าเขาก็โดนบาดเจ็บ
อืม
น่าจะโดนที่มือหรืออะไรอ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตอนนั้นเนี่ยทางเขมรยอมเจรจา
อืม
แล้วถ้าเราเป็นเขาอ่ะวันนี้เรามาเป็นนายกอ่ะเราอยากเอาคืนไหม
อ่าก็แอบแค้นๆอยู่
ใช่มันก็แอบคิดอยู่นะแอบคิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันก็อยากแบบใช่ไหมอยากสร้างแล้วตอนนี้จะเห็นได้ว่าหูทหารเขมรเนี่ยเขาได้รับการปลุกความรู้สึกว่าเขมรไม่เหมือน10
<laughs> เออ
ปีที่แล้วไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะว่าวันนี้เขาอาวุธยุทโธปกรณ์เยอะ
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมแต่เขาก็ลืมไปว่าทหารไทยเนี่ยก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกัน
อืม